ตลาดหุ้นไทยเตรียมต้อนรับความไม่แน่นอนในช่วงสั้น การเจรจาการค้าจีน สหรัฐ อาจเป็นจุดเปลี่ยนสถานการณ์ สงครามการค้าที่เกิดขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนยังคงเป็นประเด็นร้อนแรง หลังจากจีน ประกาศขยายการควบคุมการส่งออกแร่หายาก ซึ่งกระทบต่อสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์จึงตอบโต้ด้วยการขู่ขึ้นภาษีสินค้าจีน 100% หากสองประเทศไม่สามารถเจรจากันและบรรลุข้อตกลงก่อนที่ภาษีจะขึ้นในช่วงเวลาที่กำหนดการ เจรจาล้มเหลวอาจกระทบต่อเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศในปี 2569 อย่างไรก็ตาม การเจรจากันก่อนประชุมเอเปกปลายเดือนตุลาคมนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ เศรษฐกิจจีนยังคงชะลอลงการขยายตัวของสินเชื่อเงินหยวนชะลอลงการเติบโตของสินเชื่อภาคครัวเรือน และธุรกิจใหม่ๆ ชะลอตัวลงมีมาตรการสนับสนุนดอกเบี้ยกู้แต่เศรษฐกิจยังคงอ่อนแรงการขู่ขึ้นภาษี 100% จากสหรัฐการส่งออกที่ยังคงแข็งแกร่ง และการพึ่งพาแรงหนุนจากนโยบายการเงินและการคลังเป็นปัจจัยที่กระทบต่อการขยายตัวของจีน สำหรับตลาดหุ้นไทย Innovestex คาดว่าช่วงสั้น SET มีโอกาสเกิดความแตกตื่น ในช่วง 1,270 ถึง 1,320 จุดความเสี่ยงหลักคือสงครามการค้าจีน สหรัฐที่ยังคงต่อเนื่องการประชุมคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์ของจีน 20-23 ตุลาคม อาจส่งสัญญาณสนับสนุนเทคโนโลยีและการบริโภคแต่รายงานเงินเฟ้อของสหรัฐ ในเดือนตุลาคมอาจไม่มีผลต่อตลาดมากนัก ในขณะที่งบไตรมาส 3 68 ของบริษัทสหรัฐ มีแนวโน้มที่ดีกว่าคาด การประชุมคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์ของจีน อาจส่งสัญญาณสนับสนุนเทคโนโลยี และการบริโภคงบไตรมาส 3 68 ของบริษัทไทยกลุ่มธนาคารใหญ่ จะประกาศงบสัปดาห์หน้าและหุ้นในกลุ่ม Real Sector จะประกาศงบตามลำดับกลยุทธ์ ลงทุนควรเลือกลงทุนใน 2 ทีมหลักและ 3 ทีม trading ดังนี้ หุ้น Earning Play ที่คาดว่าจะมีผลการดำเนินงานที่ดีในไตรมาส 3 68 ทั้งจากไตรมาสก่อนและเมื่อเทียบกับปีก่อนแนะนำ Outperform Advance BCP KTB LHSC O PTT และ True หุ้นที่จะได้ประโยชน์จากการลดดอกเบี้ยนโยบาย คาดว่ากรมการคลังจะปรับลดดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งในเดือนธันวาและ 2 ครั้งในปีหน้าหุ้นที่มีภาระหนี้สินสูงแนะนำ Centel GPSC True และหุ้นที่มีต้นทุนการดำเนินการลดลง AP MTC Tiller คำแนะนำการลงทุน 1. หุ้นที่มีค่าเงินบาทอ่อนและมีแนวโน้มขึ้นในช่วงที่ผ่านมา TU GFPT KCE HANA 2 หุ้นที่มีโอกาสได้ประโยชน์จากสงครามการค้าจีน สหรัฐ วอ อมตะ เฟร3 หุ้นที่จะได้ประโยชน์จากนโยบายสร้างรายได้และลดค่าครองชีพ CP On PAX และ BJC นางสาวณัฐวรินทร์ไตรภพสกุล ผู้อำนวยการอาวุโส Equity Strategy Team บริษัทหลักทรัพย์ Innovestex ในกลุ่ม SCBX